ฝนตก รถติด น้ำท่วม ปัญหาเดิมๆที่คนกรุงเทพเจอกันมาแทบทุกปี ภาพที่คงจะคุ้นชินกันมากที่สุดก็คือฝนตกหนักหลังจากเลิกงาน จนต้องติดแหงกอยู่บนถนนกันหลายชั่วโมงกว่าจะกลับถึงบ้าน แล้วสงสัยกันไหมครับว่าทำไมกรุงเทพจึงเจอน้ำท่วมเป็นประจำ เหตุผลข้อแรกคือฝน ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่ากรุงเทพมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตรต่อปี โดยฝนจะตกชุกที่สุดในเขตคลองเตย และพบว่าในหนึ่งปีกรุงเทพจะมีวันที่ฝนตก หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ วัน หรือเฉลี่ยทุกๆสามวันเนี่ยฝนจะตกหนึ่งวัน สำหรับช่วงที่สาหัสที่สุดของปีคือเดือนกันยายน ชาวกรุงเทพต้องเผชิญกับฝนฟ้าคะนองมากที่สุด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิเมตรเลย ในอดีตที่เคยถูกบันทึกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เคยมีฝนตกมากที่สุด หนึ่ง วันถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ไว้ว่าในอีก แปดสิบ ปีข้างหน้ากรุงเทพจะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และทุกคนอาจจะได้เจอน้ำท่วมทั้งเมืองกรุงเทพครั้งหนึ่งในช่วงชีวิตของเรา นอกจากน้ำฝนแล้วที่มีผลต่อน้ำท่วมในกรุงเทพคือน้ำเหนือและน้ำหนุนสำหรับน้ำเหนือคือมวลน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไทยลงมาสู่พื้นที่ราบลุ่มทางภาคกลางปีไหนที่มีปริมาณน้ำมากก็มีโอกาสที่น้ำจะท่วมกรุงเทพได้จึงมีความพยายามจะสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำหรือผันน้ำออกจากเส้นทางไปเพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นส่วนน้ำหนุนเกี่ยวข้องกับน้ำทะเลขึ้นลงโดยกรุงเทพตั้งอยู่บนพื้นที่ราบลุ่มตอนปลายของแม่น้ำเจ้าพระยาระดับน้ำในแม่น้ำจึงได้รับอิทธิพลโดยตรงจากระดับน้ำทะเลช่วงที่เกิดน้ำทะเลหนุนประกอบกับมีฝนตกอย่างหนักหรือเจอมวลน้ำจากทางเหนือก็ส่งผลต่อการระบายน้ำในกรุงเทพทำให้เกิดน้ำท่วมได้ ลักษณะภูมิประเทศของกรุงเทพเป็นที่ราบลุ่มบริเวณปากแม่น้ำอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเพียง หนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้นโดยพื้นดินจะลาดเอียงจากทิศเหนือสู่อ่าวไทยทางทิศใต้นอกจากนี้พื้นดินของกรุงเทพยังทรุดตัวลงทุกปีส่วนหนึ่งมาจากการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เฉลี่ยแล้วจะทรุดตัวปีละสามมิลลิเมตรแม้จะฟังดูไม่เยอะเท่าไหร่นักแต่มันก็กำลังจะส่งผลกระทบในระยะยาวประกอบกับผลจากภาวะโลกร้อนน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นจากน้ำแข็งขั้วโลกที่ละลายก็มีโอกาสที่กรุงเทพจะต้องเผชิญกับน้ำท่วมที่หนักขึ้นในทุกปี ผังเมืองดีมีชัยไปกว่าครึ่งวลีนี้อาจจะใช้กับกรุงเทพไม่ได้นะครับเพราะว่าปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบทั้งการคมนาคมขนส่งรวมถึงการจัดการน้ำรอระบายเพราะเมืองที่ขยายตัวออกไปอย่างไร้แบบแผนบางก็ไปขวางทางน้ำบ้างก็ไปอยู่ในจุดเสี่ยงเมื่อเจอฝนฟ้าคะนองหนักๆผู้ว่ากทมในอดีตเคยบอกว่ากรุงเทพกับน้ำท่วมเนี่ยเป็นของคู่กันแน่นอนนะครับว่าปัญหาที่ควบคุมไม่ได้เลยก็คือเรื่องน้ำฝนและระดับพื้นดินของเมืองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์จริงๆเลยก็คือเรื่องผังเมืองเพราะไม่ได้มีการจัดระเบียบมาตั้งแต่ยุคสร้างเมืองจึงต้องคอยมาแก้ปัญหาจากสภาพเมืองในปัจจุบันนี้แทน กรุงเทพมีคูคลองระบายน้ำมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สาย รวมกันถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ยาวยิ่งกว่าเชียงรายไปถึงนราธิวาส แต่ข้อมูลจากสำนักสิ่งแวดล้อมกทมระบุว่าในหนึ่งวันคนกรุงเทพสร้างขยะมากถึง หนึ่งหมื่น ตัน และขยะจำนวนไม่น้อยที่ไม่ถูกกำจัดอย่างเหมาะสม แต่ถูกทิ้งลงน้ำลงท่อไปปิดกั้นเส้นทางระบายน้ำน้อยใหญ่จนไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากจะทำให้การระบายน้ำได้ช้าแล้ว ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะเชื้อโรคอีกด้วย เรื่องนี้ก็คงไม่ใช่หน้าที่ของใคร แต่เป็นสิ่งที่สังคมส่วนรวมต้องรับผิดชอบร่วมกัน และนี่ก็คือ ห้า สาเหตุของน้ำท่วมกรุงเทพนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคแล้วปัญหานี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าจะมีความพยายามในการผลักดันโครงการทั้งสร้างอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำลอกท่อทั่วเมือง หรือในอนาคตก็มีข่าวว่าจะมีการสร้างประตูกั้นน้ำเพื่อที่จะป้องกันน้ำทะเลหนุนมาท่วมกรุงเทพก็ตามที นี่คือปัญหาระยะยาวครับที่คงจะพูดถึงกันทุกๆ ปี เพราะดูท่าทางแล้วคงยังจะไม่ได้หายไปในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน